โยครับโยวัสดีเพื่อนๆนี่นะครับผม มาเล่นเกม Roblox นะครับ มาดูกันเลยว่าผมจะเล่นแบบอะไรนะฮะนะครับเอ้ยใครเป็นน้องอ่ะเออเราพูดเพื่อนดีกว่านะครับเพราะเราจะไม่ก๊อปพี่ แจ็คกี้นะครับ แต่ค่าการจะตอมไม่ไม่ไม่เหมือนเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเออ แบบอะไรดีวะ
ส่งออกเลย
แบบอะไรดีวะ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 แบบอะไรดี
เดี๋ยวก็บอกว่าอันนี้ไม่ทำใหม่
แบบอะไรดีโอ้ ย อ๋อเรื่องนี้ดีกว่าไม่เล่นนาน ก็มาเล่นในรอบครึ่งปีนะครับน้องรัก ทำไมต้องพูดน้องรักเลย อ่ะ อุ้ยช็อตครับ รอเกมก่อนเนี่ยแม่ง ไปต่อให้หายโอเค ครับเข้ามาแล้วทำไงต่อโอเค โอเคนะมาเฮ้ย เพื่อนๆก็ไม่ติดปาก ผมจะซื้ออะไรดีวะผมไม่มีตังค์ผมเลยซื้อ เขาไปเล่นก่อนก็คือจะรับตังค์ เอ้ยไม่มีเจ็ดสิบห้าเอ้าไอ้สัสโอ้ เดี๋ยวเรามาดูกันมันจะมีอะไรไหม คนแบบนี้อาจจะทุกคนอาจจะเคยเล่นนะครับแต่ผม เคยเล่นแหละแต่ผมอยากกลับมาเล่นนะคิดถึงมากเลย โอ้ยแม่งคนอื่นมีไฟอ่ะกูไม่มีไฟอ่ะ โอ้ยไม่มีไอ้เชี่ยใครมีไฟเข้ามาดิ แม่งเป็นผีรางรถไฟอ่ะ รถไฟอ่ะหนีอันนี้ก็ได้ เชี่ย เชี่ยมันเกาะเรือมันน่ากลัว โอ้ยแม่งมืดชิบหาย โอ้ยไอ้ดำ กูก็ดำเหมือนกัน เนี่ยทุกคนแม่งมี อยู่คนเดียวด้วย อย่างนี้มีตังค์ซื้อไฟหน่อย โอ้ ดีนะเนี่ย มีไฟฉาย เอ้ยไฟสีเขียวด้วย ไม่พอตังค์ไม่พอ Let's go ไปกันหน่อย เหี้ยประตูของกูไม่เปิดอ่ะ ต้องมันประตูกูไม่เปิดอ่ะเชี่ยไปแล้วนะน่ากลัว หลอน หลอนซ่อน หลอนซ่อนลิฟต์เฮ้ยลิฟต์แม่งไม่เปิดให้กู เฮ้ยไอ้ลิฟต์มึงเปิดดิ ไอ้เชี่ยลิฟต์มึงเหี้ย อุ้ยน่ากลัวกูไม่เขาเอาไม่ออกแล้วเนี่ย กูไม่ออกก็ได้ไอ้สัตว์แม่งไอ้แม่งเออ เฮ้ยเอ้ยอย่างนี้ไม่มีใครมีไฟอ่ะ อ๋อมีหนึ่งคนเรียกดับเป็นรายการสัตว์ เฮ้ย ไม่เป็นอะไรเลยโคตรชิลอ่ะ แบบนี้ไม่ได้โคตรชิลเลย ไอ้ซ่า แต่แอบน่ากลัวอยู่นะไอ้ฝ่าแม่งเลยอืมงำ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  นี่ไม่มีคนอ่ะพิซซ่ามันทำอะไรได้เนี่ยใครตอบเฮ้ย โอ้ยมันอยู่ข้างหน้าขนาดนั้นใครจะเข้า พวกเขาเลยมา ไอ้สัตว์เรียบร้อยพวกมึง โดนเด็กเหี้ยโดน กูดับไฟไอ้สัตว์ ขึ้นมาไม่โดนอ้าวไอ้สัตว์ตาย อ๋อยังไม่ตายกันหมดนี่หว่า รอดหมดว่าเยสเค เหรอวะ จะรีบไปเป็นไหมเนี่ย เอาขอจบคลิปไม่ให้เลยแบบก็น่าเบื่อ
พ่อข้าวไปเติมน้ำมัน